ครับสวัสดีคุณผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้มาพบกับผมกันอีกเช่นเคย SaiYa Gamer นะครับ สำหรับกิจกรรมนะครับ การอีเวนต์นะครับ เรื่องหลังของตัวละครที่กลับมาในครั้งนี้นะครับ ก็คือผมจะได้ทำการนะครับ ไปแลกหนูเอื้อยมาแล้วนะครับเพราะจากเสียงโหวตของเพื่อนทุกท่านเนี่ย เห็นโหวตมาว่าหาให้เอาหนูเอื้อยนะครับ น่าจะดีที่สุดแล้วนะครับสำหรับ คนที่เก็บการ์ดเอสได้4ใบนะครับ เอาหนูเอื้อยมานะครับระหว่างเอื้อยกับเคธี่นะเอื้อยดีที่สุดแล้วนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับผมวันนี้ในการปิดมาแล้วนะผมก็จะ เอาหนูเอื้อยเนี่ยมา ลองรีวิวให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ โอเค ก่อนจะปิดกิจกรรมเลยนะครับวันนี้แผนที่ที่เราจะเล่นเนี่ย โอเค เดี๋ยวมาเล่นกันใน arena นะครับ arena สักเกมหนึ่งเนาะเดี๋ยวก็ไปแผนที่อื่นสักเกมหนึ่งนะครับ ดูว่าประมาณนี้เดี๋ยวหนูเอื้อยมันจะไหวไหมนะครับ ที่ปิดมาเนี่ย มันไม่ใช่ตัวละครหลักแต่เป็นตัวละครรองของอีเวนต์นะครับ เราเจอ mirror match นะ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
ว้าว โดนกันทาสีนะครับโดนโล่นะ โอเค ผมมองว่าเรา ถ้าจะล้มเนี่ยเราโหดกว่านะ
ได้ถอดรองเท้าเลยต้อนรับเข้าสู่อารีนา
มา แต่ว่าฝั่งตรงข้ามมีกันทาสีนะครับ โอเค ผลกระทบไปครับ
Double
12ครับ
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
ขยิงไหมขยิงไปหนึ่งทีนะครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
ตั้งป้ายไป2ครับ
Double 2กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย ตาฉันแล้ว
9ครับ
ตาฉันแล้วพัก Double 10
มันเตะไม่ได้นะ
เลือกจุดหมายปลายทาง
อันนี้ นะ
แบ็คโรบอก Double 10
เนี่ยเขาก็ถอยหลังนะแหมแหม เหลี่ยมจัดเลยนะ โอ้โห โดนเตะไหมเนี่ย เรียบร้อย ดันเป็นหุ่นอยู่ด้วยนะ
ใช้การป้องกันนะ ไม่นะ Double 10ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
เตะไหม ติดหมวกไปทีนึงนะครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
วันนี้ก่อน โอเค 2ครับ อ่ะโอเคยังไงดีเลย ป้าบนะครับอ่ะ ยังไงต่อดีเลย5ครับอ่ะ ผมก็ดูนะว่าเขาจะไปเหยียบตรงไหนนะครับมันมีแต่หมอกทั้งนั้นเนี่ย ป้าบนะครับ4นะ โอเค9ครับ ไม่กระโดดนะไม่ขยิงเลยนะ10ครับโดนเตะไหม เสกไปทีนะ นี่ไงแต่ว่านี่ นี่ นี่ตั้งนะ ติดตั้งด่านตรวจ ติดผลกระทบไปหนึ่งทีนะตัดนางฟ้าไหม ไม่ตัดทำไมนางฟ้าก็ไม่ตัดเลยวะ ทำไมอีกฝั่งดวงดียังไงวะดวงผมไม่ดีแน่ๆเลยวะ โอ้โหดูดิเมืองมันอีกแล้ว หนีมาตรงนี้ก่อนครับ
ตาฉันแล้ว Double 4
เฮ้ย
ไม่นะเป้าหมาย
ช้อนไหมช้อนไหม มีกระช้อนช้อนไหมหลุมดำไม่ออกเหรอ
Double 2 9
มันเตะเอาอีกนะ ไม่ติดหมอยมันทีนึงมันยังเตะเอาอีกนะ
ตาฉันแล้วการป้องกันนะ ใช้การป้องกัน ไม่นะ11
11ครับ เด้งไปหนึ่งสเต็ปนะ
สร้างแลนด์มาร์ค
นี่ตั้งตรงนี้ มานี้ หยุดตรงนี้หยุดปุ๊บ ชอนหลุมดำปั๊บ มันควรตีนะ
ไม่นะ10
โอ้โห โอเค
ไม่นะ ดวงไม่ดีเลยวันนี้ โอ้ยเกือบชนะแล้วเชียว
ต่อให้กู้ตะเกียบเนี่ยผมมองว่าเราก็เสียเวลาเยอะนะเล่นตามใหม่ดีกว่านะครับมา โอเคเดี๋ยวขออีกเกมเดี๋ยวให้ดูเกมนะครับอ่ะ เพื่อนๆที่ปิดเอื้อยมาเนี่ยคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับว่าจี้ไหนเนี่ยที่มัน เหมาะสมแล้วก็โหดที่สุดนะครับสำหรับอีโวหนูเอ้ยตัวนี้นะ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน เย้ ได้เล่นเป็นคนแรกพอลูกเต๋าเลยต้อนรับเข้าสู่อารีนา
ตอนนี้เจอดาร์กเรนครับ มาผลกระทบเลยวะ
Double 10
10ไปก่อนครับอ่ะ
สร้างแลนด์มาร์ค ตาฉันแล้ว
12ครับ
Double 12ตาฉันแล้ว 8
8ครับ โอเคยังไงดาร์กเกิน
Double 4
อีกฝั่งไม่โลภนะครับเล่นแบบพอเพียง ก็ถือว่าเล่นแบบพอเพียงนะเอาใกล้ๆนี่แหละใกล้ๆก็เล่นได้นะ
สร้างแลนด์มาร์ค 6สร้างแลนด์มาร์ค
โอเคดักเดิน ลงเมืองก็ไปทีนึงนะ ทอยสุดปลายเต๋าเลยฮะ
ขอโทษค่ะ 5ตาฉันแล้ว 7
7ครับ
Double 12 5
ยังไงต่อลูก
แล้วสร้างแลนด์มาร์ค
โอเค เตะไหม
Double 12
ฝึกเขาให้นะครับเตะไปทีนึงนะ โอ้
ตาฉันแล้ว
เมืองอื่นมีตั้งเยอะตั้งแยะเตะไม่ลงไปเตะเอาแบบ เนี่ยต้องข้ามไปสร้างใหม่ก่อนไม่นั้นไม่ไหว
สร้างแลนด์มาร์ค
อ๋อ สร้างแลนด์มาร์กอะวางตรงนี้ ยังไงอะลูกดักเรน ขายเหรอ ยอมไหม ยังไม่ยอมนะโอเคอย่างชอบไปนะ ไม่ยอมนี่คือชอบเลยนะ
Double 2
9ครับยังไงดี จะจัดงานตรงไหนดีเนาะ
ตาฉันแล้ว
จบได้แล้ว เตะไปดิ
Double 12
รู้สึกเล่นนานนะครับไปดักเล่นเนี่ย เกมวะ
ตาฉันแล้ว
ยังไม่เด้งเหรอ
5 กรุณาเลือก
โอเค 67M ตายไหมวะ
เจ๋งอะ
ยังไงดีทอยตรงไหนลูก
3
3ครับอ่ะ โอ้เตะนะให้มันจบไปนะ
สร้างแลนด์มาร์ค ตาฉันแล้ว 11
ยังไงดีฝั่งตรงข้ามไม่น่าจะรอดนะคิดว่านะมีทั้งหมอกทั้งหนามนะครับตาเนี่ย จะเอาไปรอดมันมีทั้งหนาม
7
ทั้งหมอก ติดหนามตรงนี้
ยอด
โอเคเรียบร้อยนะครับผมประมาณนี้นะครับ
ฉันคือสุดยอดนักลงทุน
สำหรับ ประมาณนี้นะครับสำหรับ อีโวหนูเอื้อยนะครับ อีโวหนูเอื้อยนะจากกิจกรรมนี้นะครับถือว่าเป็นตัวละครรองนะครับ ถ้าแบบเพื่อนๆถ้าแบบเหมือนกับอีเวนต์นี้เนี่ยเป็นอีเวนต์ของอาร์ทิมิสนะครับ แล้วก็เกยหลังนะครับ โอเคนะครับผมประมาณนี้นะจากคลิปนี้นะครับก่อนจากกันนะครับเพื่อนๆนิดนึงนะครับผมเอามือเอานิ้วลงไปจิ้มที่ปุ่ม Subscribe ให้หน่อยนะครับผม ปุ่ม Subscribe ปุ่มถูกใจเนี่ยปุ่มชมปุ่มแชร์นะครับช่วยจิ้มให้หน่อยนะครับ1 Subscribe ของท่านเนี่ยไม่เสียเงินเลยแม้แต่บาทเดียวนะครับแต่เป็นกำลังใจที่ดีๆให้ผมได้ทำคลิปให้เพื่อนได้รับชมกันต่อไปนะครับผม จากคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ แคปมาทีนี้ สวยมากหนูเอ้ย